สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC ที วี กันได้นะคะ
สนับสนุนรายการโดย บริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง
สนับสนุนโดย ผงสีฟันสมุนไพรทงอี สรรพคุณใช้กับฟันขาวสะอาดทนทาน กลิ่นหอมชื่นใจ ปริทน การปวดฟัน รำมะนาด ฟันโยก ฟันคลอนบรรเทาได้ เพื่อฟันขาว ราคาพิเศษเพียง ขวดละ หนึ่งร้อย บาท สมุนไพรแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่าจัดส่งถึงหน้าบ้านท่านเพียง สี่สิบ บาท สั่งซื้อได้ที่โทร ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หก เจ็ด ห้า หนึ่ง สาม เจ็ด หก แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง สาม สอง ศูนย์
ยาสีฟันสมุนไพร ทงอี ดิฉันใช้ประจำค่ะ ปัญหาสุขภาพของนักบินอวกาศ Crew-11 บน ISS ทำให้ต้องเดินทางกลับโลกก่อนกำหนด การอพยพฉุกเฉินในเดือนมกราคม สองพันยี่สิบหก นาซาได้สั่งให้ภารกิจ Crew-11 เดินทางกลับโลกจากสถานีอวกาศนานาชาติ หรือ ISS ก่อนกำหนดอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน เนื่องจากปัญหาสุขภาพร้ายแรงที่ส่งผลกระทบต่อลูกเรือที่ไม่ระบุชื่อคนหนึ่ง แม้ว่าจะมีรายงานว่านักบินอวกาศที่ได้รับผลกระทบมีอาการคงที่ แต่เจ้าหน้าที่นาซาตัดสินใจที่จะเดินทางกลับสู่โลกอย่างเร่งด่วนและควบคุมได้ เนื่องจาก ISS ขาดอุปกรณ์วินิจฉัยที่จำเป็นสำหรับการตรวจสุขภาพอย่างเต็มรูปแบบ รายละเอียดสำคัญของเหตุการณ์ การค้นพบ ปัญหาสุขภาพดังกล่าวปรากฏขึ้นในวันพุธที่ เจ็ด มกราคม สองพันยี่สิบหก ทำให้นาซาต้องยกเลิกการเดินอวกาศที่วางแผนไว้ หกจุดห้า ชั่วโมงในวันถัดไปทันที ผลกระทบต่อภารกิจ นี่เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ยี่สิบห้า ปีของ ISS ที่ภารกิจถูกตัดให้สั้นลง เนื่องจากการอพยพทางการแพทย์ บุคลากรที่ได้รับผลกระทบ สมาชิกทั้ง สี่ คนของ Crew-11 ได้แก่ เซนาการ์ดแมน ไมค์ฟินเค คิมิยะยุย เจ เอ็กซ์ เอ เอส เอ และโอเล็ก ปลาโตนอฟ รอสคอสมอส จะเดินทางกลับพร้อมกันบนยานอวกาศ SpaceX Dragon สถานะปัจจุบัน คาดว่าลูกเรือจะเดินทางกลับในอีกไม่กี่วันข้างหน้า โดยมีกำหนดลงจอดในมหาสมุทรแปซิฟิก นอกชายฝั่งแคลิฟอร์เนีย การปฏิบัติงานของสถานีอวกาศนานาชาติ I S S หลังจากการจากไปของครู สิบเอ็ด สถานีอวกาศนานาชาติจะเหลือลูกเรือโครงกระดูกเพียง สาม คน ได้แก่นักบินอวกาศนาซาคริสโตเฟอร์ วิลเลียมส์ และนักบินอวกาศชาวรัสเซีย เซอร์เกย์ คุสเวชคอฟ และเซอร์เกย์ มิคาเยฟ เพื่อให้มีลูกเรือครบจำนวน นาซากำลังประเมินว่าจะเลื่อนการปล่อยภารกิจครู สิบสอง ซึ่งปัจจุบันกำหนดไว้ในกลางเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบหก ให้เร็วขึ้นหรือไม่ นาซาไม่ได้เปิดเผยชื่อของนักบินอวกาศที่ป่วย หรือลักษณะเฉพาะของอาการป่วย โดยอ้างถึงระเบียบการรักษาความเป็นส่วนตัวทางการแพทย์
On the issue.
Once again, this is not an operational issue. This is not uh, an injury that was uh, that occurred in the uh, in the pursuit of operations, if that was the question. And, but uh, uh, unrelated to the operational environment that we have right now. Uh, it's mostly having a medical issue in the difficult areas of microgravity, and uh, with the suite of hardware that we have uh, at our avail to uh, complete a diagnosis.
Crew eleven arrived at the I S S after launching from Florida in August twenty twenty-five and were originally due to return around May this year. Astronauts rarely acknowledge or describe their medical conditions publicly. In the past, NASA has cancelled spacewalks for medical reasons, such as spacesuit discomfort in twenty twenty-four.
ทีมข่าว A E C T V Channel รายงาน
สวยตั้งแต่ปลายนิ้ว คิ้วถึงขนตา ผิวใสอย่างเป็นธรรมชาติ ผ่อนคลายทุกสัมผัสในทุกบริการ จองคิววันนี้ แล้วคุณจะหลงรักตัวเองมากขึ้น ช่างเมย์ ศูนย์ แปด หก สาม แปด หนึ่ง สอง หก ศูนย์ หนึ่ง ครูจ๋า ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ